ค่ะเรียนเชิญค่ะ ค่ะแล้ววันนี้เราก็ยังได้รับเกียรติจากคุณสันติภาพเพิ่มมงคลทรัพย์รองผู้อำนวยการศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมนะคะเรียนเชิญค่ะ ค่ะ ท่านถัดไปนะคะพันตำรวจเอกประดิษฐ์เปการีนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจ PCT ชุดประสานงานกระทรวงดิจิทัลค่ะและสุดท้ายนะคะท่านพันตำรวจเอกบัญชาศรีสุขนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจ PCT ชุดประสานงานกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเรียนเชิญบนเวทีและขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง4ท่านด้วยค่ะ
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติครับที่มารับฟังการแถลงข่าวนะครับของศูนย์ประสานและแก้ไขปัญหาข่าวปลอมนะครับผมขออนุญาตกราบเรียนอย่างนี้นะครับปัจจุบันผมคิดว่าทุกท่านคงทราบแล้วว่า โลกออนไลน์ปัจจุบันเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันเรานะครับ ข่าวต่างๆที่ สมัยก่อนหน้านี้นะครับเราจะกว่าจะได้รับทราบเนี่ยก็ต้องรอหนังสือพิมพ์รอทีวีหรือรอวิทยุแต่ปัจจุบันในช่วงเวลาแค่ เสี้ยววินาทีนะครับท่านสามารถที่จะรับรู้ข่าวที่ จากอีกซีกโลกหนึ่งนะครับมาถึงตัวท่านได้เพราะฉะนั้นข่าวปลอมที่ผ่านทางโลกอินเทอร์เน็ตหรือโลกออนไลน์นะครับก็จะทำให้เกิดเผยแพร่ข่าวที่ส่งผลกระทบแพร่หลายไปอย่างรวดเร็วนะครับในเหตุดังกล่าวนะครับทางรัฐบาลโดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจสังคมนะครับท่านรัฐมนตรีนะครับท่านพุทธิพงศ์ปุณกันก็เลยได้มีการจัดตั้งศูนย์ประสานและแก้ไขปัญหาข่าวปลอมขึ้นตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ 2562 นะครับวันนี้ก็จะเป็นวันที่ครบรอบ 1 ปีกับอีก 1 เดือนนะครับในการจัดตั้งศูนย์ประสานและแก้ไขปัญหาข่าวปลอมผมขออนุญาตกลับเรียนอย่างนี้นะครับวัตถุประสงค์ของศูนย์นี้นะครับ เราใช้คำว่าศูนย์ประสานและแก้ไขปัญหาข่าวปลอมเพราะเรายึดหลักมาตรฐานสากลที่เคารพสิทธิ์ในการ แจ้งข่าว ศูนย์เราไม่ได้เป็น ไปต่อต้านข่าวปลอมหรือไปแก้ข่าวว่าอันนี้ข่าวจริงข่าวปลอมนะศูนย์เราจะทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานกลางที่ทำอย่างไรจะรับจากแหล่งข่าวหรือต้นข่าว เช่นข่าวเรื่อง สุขภาพก็ต้องรับจากแหล่งข่าวจากกระทรวงสาธารณสุขข่าวเรื่องภัยพิบัติก็ต้องรับแข่ข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา กรม ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเพื่อที่จะมาส่งข่าวให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างทันทีนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักการของเรานะครับว่าศูนย์ประสานและแก้ไขปัญหาข่าวปลอมเนี่ยเราจะยึดหลักเป็นกลาง นะครับไม่ใช่ ดุลพินิจก็คือจะยึดเรื่องของที่เป็นแฟกต์เป็นข้อเท็จจริงนะครับอะไรก็ตามที่เป็นดุลพินิจเป็นความเห็นนะครับศูนย์เราจะ แล้วก็จะดูอันที่3คือจะดูเรื่องผลกระทบว่าข่าวที่เป็นข่าวในโลกโซเชียลนั้นเนี่ย จะได้รับผลกระทบต่อพี่น้องในโลกโซเชียลเป็นจำนวนขนาดไหนนะครับซึ่งจะแบ่งออกเป็นกลุ่มเช่นกลุ่มสีแดงกลุ่มสีเหลืองกลุ่มสีเขียวกลุ่มสีแดงต้องทันทีนะฮะในการแก้ไขปัญหากลุ่มสีเหลืองอาจจะรอจากสีเหลืองกับสีเขียวอาจจะรอจาก หน่วยงาน ที่รับผิดชอบโดยตรงที่จะแจ้งมานะครับก็กลับเรียนนะครับว่าใน1ปีเศษๆที่ผ่านมาเนี่ยทางเราได้มีเครือข่ายสมาชิกที่เป็นสมาชิกถาวรเนี่ยมากกว่า300คนนะครับมากกว่า300คนนะครับแล้วก็ ในช่วง 4-5 เดือนที่ผ่านมาเราก็ได้มีการไปสร้างเครือข่ายในภูมิภาคนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่4นะฮะใน3ครั้งแรกเราไปดำเนินการที่ภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่ ภาค ตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดอุดรธานี ภาคใต้ที่จังหวัดพังงาแล้วก็ภาคกลางที่จังหวัดอยุธยาวันนี้เราก็จะมีสมาชิกเครือข่ายที่จะมาเป็นผู้เป็นตัวกลางในการที่จะมาช่วยกันตรวจสอบว่าข่าวไหนนะครับเป็นข่าวจริงข่าวปลอมแล้วก็ข่าวบิดเบือนบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้ดำเนินการมานะครับก็ขออนุญาตกราบเรียนอีกครั้งนะครับว่าใน สิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบข่าวนั้นเนี่ย เรามีขั้นตอนนะครับตั้งแต่หนึ่งการรับเรื่องนะฮะท่านอาจจะเห็นในสไลด์นะครับว่า เรามี การรับเรื่องจาก พี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางออฟไลน์และออนไลน์ทางออฟไลน์เช่นโทรศัพท์ดั้งเดิมนะเรามีโทรศัพท์1111นะฮะ14ตัวในการที่จะรับเรื่องนี้นะครับทางออนไลน์เรามีอยู่4ช่องทางด้วยกันคือผ่าน LINE ทางกลุ่ม LINE นะครับ Anti Fake News Center ผ่าน Facebook นะครับ ชื่อเดียวกันแล้วก็ผ่านทาง Twitter แล้วก็ผ่านทางเว็บไซต์นะครับศูนย์ประสานและแก้ไขปัญหาข่าวปลอมนะครับซึ่งตรงนี้พี่น้องประชาชนส่งเข้ามาและเรามีเจ้าหน้าที่ทำงาน 24 ชั่วโมงในการที่จะตรวจสอบนะครับรวมถึงใช้เครื่องมือ ที่เรียกว่า AI นะครับ ปัญญาประดิษฐ์นะครับในการที่จะตรวจสอบข่าวนั้นเนี่ย จะได้รับผลกระทบ ต่อพี่น้องในโลกออนไลน์อย่างไรหรือไม่นะครับมาใช้ในที่เรียกว่า Social Listening มาตรวจสอบนะครับใน1ปีที่ผ่านมาเรามีการตรวจสอบข่าวเกือบ40ล้านข้อความ นะฮะที่เราดำเนินการแล้วก็เป็นข่าวที่เราส่งต่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นหลักหมื่นข้อความที่จะได้รับผลกระทบเราก็ได้มีการดำเนินการแจ้งให้กับพี่น้องประชาชนในโลกออนไลน์ไปมากกว่าหลักพันนะครับนี่เป็นสิ่งที่เราดำเนินการนะครับแล้วก็สิ่งที่อยากจะกราบเรียนในเบื้องต้นอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ทำอย่างไรที่เราจะทราบว่าข่าวที่ท่านได้รับเนี่ยในโลกออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นผ่านไลน์ผ่าน Twitter ผ่าน YouTube เนี่ยนะฮะผ่าน Facebook เนี่ยนะครับ อยากให้ใช้คำว่าจำง่ายๆครับ spot ตัวแรกคือตัว S source หรือแหล่งข่าว แหล่งข่าวที่ส่งมาเนี่ยเป็นแหล่งที่น่าเชื่อถือหรือไม่นะครับเป็นคนที่รู้จักหรือไม่ เช็คจากเว็บไซต์ที่ถูกต้องหรือไม่นะครับจาก แหล่งข่าวจากส่วนราชการหรือไม่นะครับถ้าท่านหาแหล่งข่าวไม่ได้ท่านต้อง ตั้งสติไว้ก่อนเลยว่าอันนี้อาจจะเป็นข่าวปลอมหรือข่าวบิดเบือนทันที ตัวที่2คือตัว P หรือ Profit นะครับข่าวที่ออกมาเนี่ยมีเจตนาอะไรในเรื่องของผลประโยชน์หรือไม่นะครับมีเจตนาที่จะ มีการขายสินค้าหรือไม่นะครับอันนี้ต้องตรวจสอบให้ดีนะครับถ้ามีเจตนาในเรื่องผลประโยชน์ปุ๊บต้องตระหนักไว้ก่อนนะครับต้องเช็คก่อนแชร์นะครับแล้วก็ตัวที่3คือ over ตัว O นะฮะตัว over ก็คือข่าวที่เกินความจริงนะครับผมยกตัวอย่างเช่น ข่าวที่แพร่หลายมาตั้งแต่สมัยผมเป็นรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาตั้งแต่ปี 57 ปัจจุบันนี้ก็ยังแพร่อยู่เลยก็คือ กรุงเทพจะมีอุณหภูมิลด 8 ถึง 10 องศานะให้เตรียม ไม้ขีดให้เตรียมอุปกรณ์เตรียม อุปกรณ์ให้ดีตัวนี้ข่าวนี้ก็แชร์กันมา6ปี 62 63 ก็ยังมีปรากฏอยู่นี่ โอเวอร์ไปเกินไปฮะกรุงเทพเรายังไม่เคยถึง 10 องศาเลยนะครับมีตั้งแต่สมัยที่เรายังเด็กๆเนี่ยอาจจะมีอยู่บ้างแต่ปัจจุบันนี่ไม่ใช่นะครับอาจจะเกิดหิมะจะเกิดอะไรพวกนี้หรือแม้แต่ท่านจะมีรายได้ มากกว่า 10 เท่า 100 เท่าอาจจะเป็นการถูกหลอกในเรื่องของ เอาเลข บัตรเครดิตหรือเลขบัญชีธนาคารเข้าไปถูกหลอกลวงได้อันนี้ก็คือตัว O และตัวสุดท้ายคือตัว T ที่เรียกว่า time และสถานที่ เวลาเมื่อ 3 ปีที่แล้วอาจจะเป็นข่าวจริงแต่ณวันนี้ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นท่านสามารถเช็คได้จากแหล่งข่าวเหล่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้ทางคุณสันติภาพซึ่งเป็นรองผู้อำนวยการศูนย์ประสานและแก้ไขปัญหาข่าวปลอมได้นำเรียนตัวเลขให้กับพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ทางท่านพลตำรวจเอกพันตำรวจเอกประดิษฐ์นะครับกับพันตำรวจเอกบัญชานะครับซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยเป็นผู้จากสำนักงานตำรวจที่ทำหน้าที่ประสานกับกระทรวงเรามาโดยตลอดแล้วก็ท่านประดิษฐ์เองปัจจุบันท่านก็เป็นรอง ผู้การนะครับตำรวจปอทนะฮะตำรวจปอทคือตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับท่านก็มีหน้าที่ในการที่ติดตามสืบสวนจับกุมผู้ที่กระทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์และพรบอื่นๆอีกหน้าที่โดยตรงนะครับเดี๋ยวท่านคงจะมาเรียนว่าในรอบ1ปีที่ผ่านมาเนี่ยจากการทำงานร่วมกันได้มีการ ติดตามจับกุมหรือไปตักเตือนจำนวนเท่าไหร่นะครับก่อนอื่นขออนุญาตให้ทางคุณสันติภาพ แสดงตัวเลขในรอบ1ปีที่ผ่านมาก่อนครับ
สวัสดีครับ ผมสันติภาพเพิ่มมงคลทรัพย์นะครับรองผู้อำนวยการศูนย์ประสานและก็แก้ไขปัญหาข่าวปลอมนะครับก็ขอลงไปในรายละเอียด1ปี1เดือนของเรานะครับว่าทางศูนย์เราได้มีการดำเนินงานอะไรไปแล้วบ้างนะครับก็เริ่มจากครับอย่างที่ท่านผอ.บอกว่าเราได้มีการใช้ตัว AI หรือที่เราเรียกว่า Social Listening Tool นะครับเป็นการทำงานเชิงรุกไม่ใช่แค่รอให้ประชาชนเข้ามาแจ้งเราว่าข่าวนี้จริงข่าวนี้ปลอมหรือเปล่านะครับเราใช้เครื่องมือตัวนี้ในการจับ keyword บนโลกออนไลน์ทั้งหมดนะครับแล้วก็ที่เป็นช่องทางที่มันเป็น Public นะครับก็คือไม่มีการไปล่วงละเมิดสิทธิส่วนบุคคลใครนะครับข้อความที่เข้าข่ายที่จะต้องคัดกรองทั้งหมดนะครับ 34,220,350 ข้อความประมาณ 34 ล้านข้อความนะครับแล้วก็จากข้อความทั้งหมดเนี่ยมีการเข้าเกณฑ์ที่มีเงื่อนไขว่าอาจจะต้องจำเป็นต้องตรวจสอบเนี่ยทั้งหมด 23,323 ข้อความครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เราคัดกรองการทับซ้อนแล้วก็ส่งไปตรวจสอบทั้งหมด 7,234 เรื่องนะครับ โดยที่เมื่อแบ่งลงมาในรายละเอียดนะครับจะมีใช้ตัว tool ของเราเนี่ย Social Listening Tool ของเราไปกวาดเข้ามานะครับ 33,986,787 ข้อความครับโดยที่แบ่งเป็นช่องทางที่ประชาชนแจ้งเข้ามาทาง LINE Official ของเราประมาณ 200,000 กว่าข้อความนะครับแล้วก็แจ้งเข้ามาทาง Facebook Fanpage 10,978 ข้อความแล้วก็แจ้งมาทางเว็บไซต์หลักของเรานะครับ 3,169 ข้อความครับ หลังจากที่เราได้แจ้งเข้ามานะครับแล้วก็ส่งไปตรวจสอบกับหน่วยงานที่เป็นผู้ประสานงานในการที่แก้ไขปัญหาข่าวปลอมของเราแล้วนะครับมีข้อความที่เราเผยแพร่ไปทั้งสิ้น 1,111 เรื่องนะครับเป็นข่าวปลอม 66% นะครับ735 เรื่องนะครับข่าวจริง 211 เรื่องแล้วก็ข่าวบิดเบือน 165 เรื่องครับซึ่งอัตราส่วนในการเผยแพร่ของศูนย์เรานะครับคือข่าวปลอม 7 นะครับข่าวจริง 2 ข่าวบิดเบือน 1 นะครับหมายความว่าใน 10 ข่าวนี้จะเป็นข่าวปลอม 7 ข่าวข่าวจริง 2 ข่าวข่าวบิดเบือน 1 ข่าวนะครับ โดยที่ใน 1,111 เรื่องของเรานะครับใน 1 ปี 1 เดือนที่ผ่านมา จะเป็นหมวดหมู่สุขภาพนะครับที่เป็นสีเหลืองเนี่ย 69% เป็นหมวดหมู่เศรษฐกิจนะครับ 5% แล้วก็หมวดหมู่ภัยพิบัติ 6% นะครับและเป็นเกี่ยวกับนโยบายภาครัฐ 20% ครับ แล้วก็ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมของเรานะครับศูนย์ประสานงานในการแก้ไขปัญหาข่าวปลอม มีผู้ติดตามนะครับมีผู้เข้าชมเว็บไซต์เราทั้งสิ้น 3,978,950 คนนะครับแล้วก็มีผู้ติดตามทาง LINE Official Account นะครับ 2,347,797 คน มีผู้ติดตามทาง Facebook 67,046 คน มีผู้ติดตามทาง Twitter 7,823 คนครับ ครับ
ครับนั่นก็เป็นผลการดำเนินงานในรอบ1ปีที่ผ่านมาผมคิดว่าหลังจากที่กระทรวง
ครับ
ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจสังคมนะครับได้มีการออกไปในภูมิภาคนะครับก็อาจจะมี เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับสามารถที่จะสมัครผ่าน LINE Official นะครับเพื่อจะเป็นสมาชิกในการที่จะมาช่วยกันตรวจสอบแล้วก็สร้างความสงบสุขในโลกออนไลน์ของเรานะครับไม่มีคนมายั่วยุหรือมีคนมาทำให้เราเสียหายในเรื่องชีวิตทรัพย์สินหรือความปลอดภัยต่างๆรวมถึงทางด้านการเงินและเศรษฐกิจด้วยนะครับต่อไปจะขออนุญาตในเรื่องของในรอบ1ปีที่ผ่านมาเนี่ยทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโดยได้จัด ให้มีผู้ประสานงานนะครับทางพันตำรวจเอกประดิษฐ์นะครับที่จะมาเรียนถึงผลการดำเนินงานร่วมกันนะครับผมต้องกลับเรียนก่อนนะครับว่าสปอตที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่นะฮะ ไอ้ใน4ข้อนะฮะท่านใน press release มันจะมีทั้งหมด12ข้อ ใน12ข้อในการเช็คเนี่ยจะเช็คอย่างละเอียดเลยถ้าท่านเช็ค ทุกข้อ11ข้อที่ผ่านมายังไม่ได้อีกสุดท้ายข้อ12นะแจ้งมาที่ศูนย์ประสานและแก้ไขข่าวปลอมเราจะเช็คให้ว่าข่าวนั้นข่าวจริงหรือไม่ใน press release เราเขียนไว้12ข้อโดยละเอียดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเชิญท่านสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับเชิญครับ
ขออนุญาตกล่าวแทนที่ประดิษฐ์ครับเรียนท่านรองปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมครับ พี่น้องสื่อมวลชน ทุกท่านครับแล้วก็ผู้เข้าร่วมงานทุกท่านครับผมในนามตัวแทนทีมชุดประสานงาน ของตำรวจครับที่มาอยู่ประจำกระทรวงดิจิทัล ขอนำเสนอสั้นๆครับเกี่ยวกับผลการปฏิบัติงานในรอบปีที่ผ่านมา ครับก่อนอื่นเดี๋ยวชมสไลด์ครับสไลด์ การเปิดศูนย์ซึ่ง ท่านพลตำรวจเอกสุวัสดิ์ขณะนั้นเป็นรองผบ.ตร.แล้ว ทำหน้าที่ผอ.ศูนย์ครับ สั้นๆครับ จะมีท่านนายกรัฐมนตรีครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลครับ ได้รู้ความเป็นมาของตำรวจทำไมมาเกี่ยวข้องกับเรื่องข่าวปลอมครับ ก็เป็นนโยบายของรัฐบาลบวกกับนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ ซึ่งในช่วงเปิด ศูนย์ ครับท่านพลตำรวจเอกสุวัสดิ์ แจ้งยอดสุขดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ก็มีนโยบายส่งทีมของผมมาร่วม เพื่อแก้ปัญหาข่าวปลอมครับ อันนี้เป็นภาพที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลครับ ไปดำเนินการ กับผู้โพสต์ข่าวปลอมด้วยตนเองครับ มีหลายท้องที่ครับที่ไปเอง ยิ่งในช่วงที่ประกาศพระราชกำหนดในบริหารราชการสถานการณ์ฉุกเฉินครับมีจำนวนโพสต์เกี่ยวกับโควิดครับมากเราก็ดำเนินการ จนกระทั่งข่าวปลอมลดลงจริงๆครับ นี่ปฏิบัติการที่สภ.และศาลครับฉะเชิงเทรา ซึ่งรัฐมนตรีเดินทางไปเองครับ นี่ท่านหัวหน้าชุดประสานงานครับพลตำรวจเอกธนนุชนาถครับ พลตำรวจตรีธนนุชนาถครับ ผู้การสืบสวนตม.ครับ ครับอันนี้เป็นโลโก้ครับในการ ร่วมงานกันระหว่าง PCT ครับชื่อย่อของศูนย์ครับ Police Cyber ครับปลอมครับหรือ PCT ร่วมกับกระทรวงดิจิทัลแล้วก็ ศูนย์ ข่าวปลอมครับ สวัสดีครับ ครับต่อเลยครับอันนี้ก็เป็นนโยบายที่มาร่วมครับเป็นคำสั่งตลอด โอเคครับอันนี้คือ เขาเรียกชาร์ตของศูนย์ป้องกันและปราบปรามศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีครับซึ่งประกอบด้วยผอ.ศูนย์เป็นหัวหน้าครับมีเลขามี รองผอ.ศูนย์ครับซึ่งจะมีส่วนผู้บัญชาด้วยในส่วนของผมจะอยู่ในส่วนประสานงานของกระทรวงดิจิทัลครับซึ่งจะมีฝ่ายสนับสนุนก็คือ ภูธรต่างๆและปชนครับเป็นฝ่ายสนับสนุนของเราครับ อันนี้ก็จะเป็น คือแผนงานเราคือเราได้รับข้อมูลหรือข่าวสารจาก AFNC นะครับซึ่งเขารับข้อมูลมาเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็มีการตรวจสอบข่าว จากหน่วยงานต่างๆเมื่อหน่วยงานต่างต่อมาแล้วเป็นข่าวปลอมจะส่งมายังชุดประสานงานประจำกระทรวงดิจิทัลครับ เพื่อตรวจสอบข้อกฎหมายว่าข่าวปลอมนั้นเข้ากฎหมายตามพรบคอมพิวเตอร์หรือกฎหมายอื่นหรือไม่ครับเมื่อเราพบว่าข้อกฎหมายแล้วเราจะส่งให้ฝ่ายเทคนิคของเราครับเป็นฝ่ายสืบสวนเนี่ยค้นหาตัวบุคคล เพื่อจะพิสูจน์ทราบว่าผู้ที่โพสต์นั้นเป็นบุคคลใดครับเมื่อเราทราบแล้วเราก็จะดำเนินการแจ้งผู้เสียหายมาร้องทุกข์ ต่อพนักงานสอบสวนครับและก็จะดำเนินการขอหมายค้นต่อศาลเข้าตรวจค้นเพื่อยึดอุปกรณ์ที่ใช้กระทำความผิดส่งพนักงานสอบสวนครับ หลังจากนั้นก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่งการดำเนินคดีทุกครั้งเราจะตามถึงกระทั่งแม้คำพิพากษาของศาลนะครับ อันนี้เป็นผลงานใน1ปีที่ผ่านมาครับซึ่งเราดำเนินคดีทั้งหมด 157 รายนะครับซึ่งจะแบ่งออกเป็นในการดำเนินคดี ตามพรบคอมพิวเตอร์นั้น 21 รายครับ ดำเนินคดีตามพระราชกำหนดในบริหารการในสถานการณ์ฉุกเฉินจำนวน 40 ราย และอีก 53 รายอีก 96 รายนั้นเราใช้พรกบริหารการในสถานการณ์ฉุกเฉินครับในการเข้าไปตักเตือนให้แก้ไขข่าวหรือลบข่าวให้ออกครับเนื่องจากเราเห็นว่า ยังเป็นข่าวที่ไม่รุนแรงครับรวมแล้วดำเนินการทั้งหมด 157 รายครับ 157 โพสต์นะครับ นี่จะเป็นการแถลงข่าวแต่ละครั้งครับจะมีท่านผู้การ พนักงานนุชนาถเป็นผู้แถลงข่าวครับ อันนี้จะเป็นแผนผังซึ่งเรา operation หรือว่าเราไปดำเนินการทั้งหมดทั่วประเทศครับจะถามว่าเอ๊ะตำรวจมาอยู่อีกคนทำไมดำเนินการทั่วประเทศมาอยู่ที่กระทรวงก็ประมาณ4คนครับแต่ทั่วประเทศนั้นเราใช้ฝ่ายสนับสนุนคือแต่ละท้องที่ แต่ละบช.แต่ละกองบังคับการครับซึ่งลงไปสนับสนุนเราโดยเราจะเป็นศูนย์ในการประสานงานทั่วประเทศครับตามแผนผังครับครับต่อไปครับ นี่เป็นภาพที่เราทำงานอยู่ที่กระทรวงครับ โดยมีท่านภุชพงศ์ครับเป็นเฮดครับ และอีกครั้งในช่วงโควิดครับเราไม่สามารถไปทำงานที่ศูนย์ราชการหรือที่กระทรวงได้เราก็ใช้การ conference ครับในการทำงานเราจะไม่หยุดครับถึงไม่ได้ทำงานแล้ว conference กันสั่งการทางออนไลน์นี่ครับ ต่อไปครับ นี่ก็เป็นการ ขอหมายค้นครับก็นำเสนอผู้บัญชาแล้วก็ไปทุกที่ครับที่ไหนดักดานกันดารเราก็ไปครับต่อไปครับ อันนี้จะเป็นการ operation ในส่วนที่สภ.ภูแก้วครับมีการโพสต์ข่าวปลอมขึ้นมาปรากฏว่าท้องที่ไม่สามารถทำได้ เนื่องจากว่า คือศักยภาพท้องที่เขาก็หน้างานหลายอย่างก็ประสานมาในศูนย์เราครับศูนย์เราก็ดำเนินการจนสืบค้นหาตัวบุคคลและไปดำเนิน การกับผู้โพสต์ข่าวปลอมอันนี้ท้องที่สภ.ภูแก้วครับ อันนี้ก็เป็นการปฏิบัติครับให้ดูภาพว่าเราทำงานกันกลางวันก็ทำกลางคืนก็ทำครับ ดึกดื่นเที่ยงคืนไปเคาะไปเรียกศาลก็ทำครับบางทีศาลก็ดุครับต่อไปครับ อันนี้เป็นข่าวล่าสุดครับที่แม่สอด แตกครับพม่าถ้าเข้าไทยก็อยู่ในขั้นตอน จะดำเนินการแล้วครับอันนี้ข่าวนี้ล่าสุดครับต่อไปครับ ต่อไปครับ อันนี้จะเป็นการแถลงข่าวดูให้สั้นๆนะครับนะสั้นๆครับ1 นาทีครับ
ตามกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับกับเนชั่นเจาะข่าวทั่วไทยนะฮะในช่วงนี้
ค่ะ
เรื่องราวของการปล่อย fake news เรื่องราวของการปล่อยข่าวปลอมเรื่องราวของการบิดเบือนข่าวนั้นเนี่ยเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องที่ผ่านมานั้นกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจของปธ.นั้นก็พยายามที่จะดำเนินการในการที่จะติดตามดำเนินคดีนะครับซึ่งล่าสุดวันนี้คุณพุทธิพงษ์ปุณกันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อ
ค่ะ
อันนี้เป็นช่วงตั้งศูนย์แรกๆครับท่านรัฐมนตรีก็จะลงเองเพื่อ
เศรษฐกิจและสังคมนั้นก็เปิดเผยนะครับ ว่าวันนี้มีการดำเนินคดีเนี่ย
จะได้รู้เองว่าปัญหา ครับ
กับทางด้านผู้ต้องหานะครับในการที่ไป ทำข่าวปลอมโพสต์ข่าวปลอมอย่างรายแรกเนี่ยคุณผู้ชมวันนี้ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นไปจับกุมแล้วก็สอบปากคำนางสาวศศิชาครับ
มีท่านผู้การกับผู้กับหนุ่มและผู้กับ ณรงค์เรืองมีครับ
นางสาวศศิชาเนี่ยนะฮะเป็นคนที่โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ว่าจะมีการประกาศเคอร์ฟิว 24 ชั่วโมงเริ่มเสาร์อาทิตย์นี้ต้องตุนอาหารเครื่องดื่มโดยเจ้าหน้าที่ทำการตรวจค้นที่เป้าหมายตามทะเบียนราษฎร์คือที่จังหวัดนครสวรรค์
ครั้งนั้นโพสต์กันหลายจุดครับว่าตื่นตระหนกกันทั่วประเทศไงครับ
แต่ว่าพบว่าตัวผู้ต้องหานั้นเนี่ยนะครับ
เราก็ตาม
ไปอยู่ที่อำเภอบ้านไร่
ดำเนินการหลายรายก็ทำให้ข่าวลดลงครับ
จังหวัดอุทัยธานีก็นำมาสอบปากคำที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมฮะตัวเธอบอกแบบนี้คุณผู้ชมตัวเธอนั้นก็บอกว่าตัวเองก็ดูข้อมูลบน Facebook นั่นแหละเห็นคนโน้นโพสต์คนนี้โพสต์ก็โพสต์บ้างไม่ได้กรองข่าวให้ถี่ถ้วน
ค่ะ อืม
อันนี้น้องโบนะน้องโบชื่อโบ
บอกตัวเองไม่มีเจตนา รู้เท่าไม่ถึงการ
โอเคครับ
ขอโทษที่ทำให้ทุกคนตกใจ
ได้
ตามกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับกับเนชั่นเจาะข่าวทั่วไทยนะฮะในช่วงนี้
ค่ะ
โอเคครับ หลังจากที่เราได้ดำเนินการหรือเข้าตรวจค้นดำเนินคดีกับผู้ที่โพสต์ข่าวปลอมทุกครั้งก็จะมีการแถลงข่าวครับแถลงข่าวเพื่อให้ สื่อมวลชนรับทราบแล้วก็ประชาชนที่ยังไม่ทราบข่าวสารรับทราบครับการแถลงข่าวเราจะมีตามครับ ทุกครั้งที่มีการแถลงข่าวจะปรากฏตามกราฟครับผลการโพสต์ข่าวปลอมก็จะลดลงลดลงครับ ลดลงทุกครั้งครับที่มีการแถลงข่าวพอประชาชนทราบข่าวก็เกรงหรือตรวจสอบข่าวก่อนมันก็เป็นผลดีจนทำให้คดีต่างๆหรือการโพสต์ข่าวปลอมลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ครับ ครับก็ท้ายสุดบางทีผมจะยกตัวอย่างหนึ่ง ในบางเรื่องที่ศูนย์เราไม่ได้รับแจ้งนะครับก็จะมีประชาชนไปร้องทุกข์ต่อภาคส่วนยังท้องที่ นะครับคือเขาเห็นแล้วว่าเขาได้รับความเสียหายจริง แล้วเขาไปร้องทุกข์ต่อยังท้องที่ ตรงนี้แหละครับมันศูนย์ไม่รับแจ้งก็มีหลายท้องที่ครับที่ประสานงานมาที่เราก็ลงไปช่วยเหลือสนับสนุนท้องที่จนสามารถพิสูจน์ตัวคนและสามารถดำเนินคดีกับผู้ที่โพสต์ข่าวปลอมได้ ผมอยากฝากถึงสื่อมวลชนทุกท่านครับ ถ้าหากพบตัวเองท้องที่ใด ซึ่งมีการร้องทุกข์ดำเนินคดีเกี่ยวกับข่าวปลอมแล้ว คือตัวผมอะชุดผมเกรงว่าท้องที่เขาอาจจะความชำนาญไม่ถึงก็รบกวนแจ้งข่าวหรือส่งข่าวมายังศูนย์เพื่อให้ดำเนินการเข้าไปช่วยเหลือหรือให้ไปตรวจสอบข่าวหรือช่วยเหลือท้องที่นั้นๆเพื่อจะให้สัมฤทธิ์ผลหรือให้ดำเนินคดีกับผู้ที่ทำผิดจริงๆครับท้ายสุดก็ขอบคุณทุกท่านครับ
โดยเฉพาะที่อยุธยานี่ใช่ไหม อยุธยานี่ถ้าสถานีตำรวจอยุธยาที่ไหนไม่รับ แจ้งความก็ประสานที่ท่าน รองผู้การบัญชาได้นะครับหรือท่านรองผู้การประดิษฐ์นะครับตรงนี้ท่านก็จะมาช่วยแต่กราบเรียนอย่างนี้นะครับว่าศูนย์ ประสานและแก้ไขปัญหาข่าวปลอมเนี่ยเจตนาหลักเราไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อจับผู้กระทำผิดอันนั้นคือ ทางพี่ๆตำรวจเขาทำหน้าที่ตามกฎหมาย ศูนย์เราอยากจะให้สังคมออนไลน์ช่วยกันตรวจสอบทำไงที่ให้สื่อที่เป็นข่าวจริงเผยแพร่ในโลกออนไลน์ไม่อยากให้มีข่าวปลอมมากระทบกับ รายได้ของท่านมากระทบกับเศรษฐกิจของท่านมากระทบกับสุขภาพของท่านนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของพี่ๆตำรวจต้องทำตามกฎหมายซึ่งมันไม่โดยตรงนะครับส่วนกระทรวง ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจสังคมเนี่ยก็มีหน้าที่ในการปิดกั้นการเข้าถึง การเว็บไซต์หรือเพจต่างๆที่กระทำผิดนะครับส่วนการจับกุมก็จะเราก็จะมีหน้าที่แค่ส่งต่อไปให้ทางพี่ตำรวจแล้วก็มีพยานหลักฐานอะไรที่เป็นประโยชน์นะครับแก่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ส่งต่อไปนะครับเชิญทางท่านรองผู้การนะครับท่านประดิษฐ์นะครับเชิญครับ
ครับเรียนท่านรองปลัดในฐานะผอ.ศูนย์แล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนครับ ผมจะพูดในเรื่องว่าข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับว่าถ้ามีการโพสต์หรือมีการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ ไอ้ตรงนี้เนี่ยที่เราไปดำเนินคดีเนี่ยก็คือเราจะดำเนินคดีตามพรบคอมพิวเตอร์ครับพรบคอมพิวเตอร์ปีพ.ศ. 2550 แก้ไขเพิ่มเติมปี 2560 มาตรา 14 วงเล็บ 2 ซึ่ง จะมีโทษ จำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาท ในสำหรับผู้ที่นำเข้านะครับ ผู้ที่แชร์ต่อผู้ที่นำส่งต่อเผยแพร่ต่อส่งต่อก็จะมีความผิดตามมาตรา 14 วงเล็บ 5 ซึ่งโทษก็เช่นเดียวกันจะรับโทษเช่นเดียวกัน ผู้ที่นำเข้าภาพตัดต่อหรือทำให้เกิดความเสียหายกับผู้อื่นตรงนี้ก็จะเข้ามาตรา 16 ลักษณะ ตรงนี้เนี่ย ถ้า เป็นความผิดส่วนบุคคลแล้วก็จะไปผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 326 และมาตรา 328 หมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ก็ ต้องขอฝากนะครับขอฝาก กรณีที่ เห็นข่าวก็ให้มีการตรวจสอบก่อนชัวร์ก่อนแชร์เพราะว่า มันโพสต์ไปแล้วบนโลกออนไลน์เนี่ย ท่านอย่าคิดว่าตำรวจตามไม่ได้นะครับ แม้จะอวตารแม้จะปกปิดตัวตนยังไงก็ช่างสร้างบัญชีปลอมขึ้นมายังไงก็ช่าง ทีมเทคนิคและสืบสวนของเราเรามีเครื่องมือครับเรามีคนมีบุคลากร ซึ่งสามารถที่จะเชื่อมโยงและนำไปสู่การจับกุมและดำเนินคดี ผู้โพสต์ข่าวปลอมศาลมีคำพิพากษามาแล้วครับ ศาลอาญาพิพากษาจำคุก 6 เดือนปรับ 15,000 บาทนะครับโทษจำรอไว้ก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ขอฝากเตือน แล้วก็ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีประกาศในสถานการณ์ฉุกเฉินตามพรบริหารราชการในภาวะฉุกเฉินอยู่เรื่องการควบคุมการระบาดของโควิด เพราะ ตามมาตรา 9 ข้อ 6 การ เสนอข่าวหรือการนำเสนอข่าวหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับสถานการณ์โควิด ก็จะต้องถูกดำเนินการตามพรกฉุกเฉิน ตามมาตรา 18 ซึ่งมีโทษจำคุก 2 ปี ปรับไม่เกิน 40,000 อีกส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้น ทำครั้งเดียวแต่มันจะมีกฎหมายหลายบทมันจะผิดหลายขั้นตอน เพราะฉะนั้นก็ขอกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนฝากไปยังพี่น้องประชาชนนะครับให้ระมัดระวังในเรื่องนี้เพราะว่ามันมีผลกระทบและเรา ในส่วนของการบังคับใช้กฎหมายเราก็ดำเนินการ ตามกฎหมายตามอำนาจหน้าที่ นะครับกับขอบคุณครับ
ครับก็ผมเข้าใจพี่ๆตำรวจนะครับถ้าพี่เขาไม่ทำก็จะถูกละเว้นด้วยเพราะฉะนั้นในสิ่งที่ อย่างที่ท่านรองผู้การประดิษฐ์ได้กราบเรียนเมื่อสักครู่นะครับข่าวปลอมเนี่ย ไม่มีวันหมดไปจากโลกออนไลน์หรอกครับถ้ามีผู้ประสงค์ร้ายยังคงอยู่แต่อย่างก็ตามพวกเราเนี่ยแหละครับที่จะเป็นช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับ ช่วยกันสอดส่องช่วยกันรายงานช่วยกัน แจ้งมาที่ศูนย์ประสานและแก้ไขปัญหาข่าวปลอมนะครับเพื่อที่เราจะได้แจ้งข่าวจริงไปให้กับ เพื่อนสมาชิกในโลกออนไลน์ได้รับทราบข้อเท็จจริงตรงนี้นะครับไม่ทราบมีคำถามจากท่านพี่น้องสื่อมวลชน